นี้ฟอร์มของ Facebook เวลาที่เรากดเข้าไปนะคะเขาก็จะเปลี่ยนเป็นตัว Meta ตัวนี้นะคะ ในแพลตฟอร์มนะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะคะ แต่ว่าเทคนิคการโพสต์หรือว่าการโพสต์การขายคุณต้องรู้นะว่าคุณจะโพสต์อะไรบ้างในแต่ละวันนะคะโพสต์กล้องเนี่ยดีตรงไหนรู้ไหมคะเวลาที่เราจะโพสต์สินค้าเราสามารถแต่งรูปภาพได้เรากดเข้าไปในกล้องค่ะเราก็เลือกนะคะรูปภาพที่เราจะโพสต์นะคะสมมุติว่าวันนี้เราจะโพสต์รีวิวใช่ไหมคะเราจะสามารถแต่งนะคะให้มันเป็นหลากหลายได้โดยการที่เรากดเข้าไปตรงไม้คทาเห็นไหมคะแล้วมันก็จะมีเอฟเฟกต์ในการที่เราแต่งรูปนะคะเราก็สามารถเลือกเอฟเฟกต์ใส่ในรูปได้นะคะหรือว่าเรานะคะจะพิมพ์ข้อความอะไรเข้าไปนะคะรีวิวเห็นไหมคะรีวิวสุดปังอะไรแบบนี้เพื่อเป็นการกระตุ้นหรือว่าเป็นการเปลี่ยนนะคะจากการลูกเล่นที่บางทีเราเอารูปภาพเฉพาะก็สามารถใส่ลูกเล่นเข้าไปได้เลยนะคะก็คือเอารูปภาพนะคะใส่ลูกเล่นใส่แอปพลิเคชันนะคะหรือจะตัดต่อหรือจะพิมพ์ข้อความหรือจะใส่สติ๊กเกอร์นะคะอันนี้คือ1ช่องทางนะคะในการที่คุณนะคะจะ เพิ่มยอดขายของคุณได้ดีนั่นเองนะคะแล้วก็ให้ใส่ แคปชั่นนะคะหรือว่าข้อความที่มันสะดุดตานะคะที่มันรู้สึกว่าอ่านแล้วมันน่าซื้อมันน่าสนใจเห็นไหมคะรีวิวสุดปังเสร็จแล้วก็แชร์ออกไปเวลาที่เราโพสต์ไปที่หน้าเพจของเรานะคะรูปภาพที่มันจะเด่นที่สุดในเพจของเราก็คือจะมี4รูปภาพนะคะ4รูปภาพหลักๆนั่นหมายความว่าเวลาที่คุณนะคะเลือกสินค้าหรือว่าเลือกรูปภาพที่จะขึ้นปกหรือว่าที่จะโพสต์ออกไปเนี่ยคุณต้องเลือกรูปภาพที่มันเด่นนะคะคือเป็นรูปภาพปกที่มันเด่นแล้วก็คนเห็นเนี่ยเขาสะดุดตาอย่าลืมนะว่าการขายของบนโลกออนไลน์นะคะลูกค้าตัดสินใจซื้อจาก1รูปภาพนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งลูกเล่นนะคะที่เราสามารถที่จะโพสต์นะคะในการที่จะดึงออเดอร์หรือว่าดึงยอดขายจากลูกค้าได้ดีนะคะยกตัวอย่างโค้ชต่ายพิมพ์นะคะว่าเป็นเมื่อวานนะคะพิมพ์ไว้ 11 11.11 นะคะ 11 11 ลดต่ออีก1วันช็อปกันให้จุจุนะคะเสร็จแล้วนะพอเราพิมพ์ข้อความเสร็จนะคะให้เราไปเลือกพื้นหลังนั่นเองนะคะเราจะใส่พื้นหลังเป็นสีอะไรเราก็ไปเลือกอันเนี้ยมันก็จะเพิ่มกระตุ้นความเด่นชัดนะคะแล้วก็จัดเรียงให้มันดูแบบสบายตาดูอ่านง่ายนะคะเวลาโพสก็ไม่ต้องใส่ปุ่มเนาะเข้าไปนะคะแล้วก็กดแชร์เลยว่าแบบวิดีโอถ่ายทอดสดเห็นไหมคะให้คุณกดเข้าไปเลยดูวิดีโอกัน นะคะให้คุณกดเข้าไปนะคะอันนี้เราใช้กล้องหลังในการ ในการถ่ายก็จะมีตัวไม้คทาเห็นไหมคะพอกดเข้าไปตัวไม้คทาเนี่ยคุณจะสังเกตเห็นว่าแม่ค้าไลฟ์สดหลายๆคนนะคะในการที่เขาออกมาไลฟ์เนี่ยมันมีลูกเล่นดีนะมีแอปพลิเคชันบางคนเนี่ยแทบจะไม่ต้องแต่งหน้าเลยด้วยซ้ำไปนะคะเพราะว่าแอปเนี่ยเขาช่วยนะคะในการที่จะทำให้ หน้าของเราเนี่ยสวยผ่องขึ้นมานะคะอย่างของโค้ชต่ายที่ใช้ไลฟ์อยู่เนี่ยโค้ชต่ายก็ใช้แอปไลฟ์เหมือนกันนะคะแล้วก็มีการปรับรูปหน้าเรานิดนึงบางคนแบบเฮ้ยหน้าอ้วนไปหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถปรับได้นะคะเนี่ยเราก็ลองไปเล่นกันดูนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดว่านะคะแสงสว่างมันไม่พอนะคะเราก็จะมีตัวกดตรงแฟลชเห็นไหมคะซึ่ง ตรงนี้นะคะอย่าลืมที่สำคัญเวลาเราจะไลฟ์เนี่ยเราต้องใส่หัวข้อด้วยนะหัวข้อเป็นจุดสำคัญนะคะที่จะดึงลูกค้าหรือว่าดึงตาผู้คนเข้ามาในการไลฟ์สดของเราสังเกตนะแต่ในแต่ละครั้งนะคะที่โค้ชต่ายมีการไลฟ์เนี่ยโค้ชต่ายก็จะใส่หัวข้อนะคะให้มันแบบว่าให้มันมีความน่าสนใจนะคะเหมือนกับเวลาที่คุณอ่านหนังสือพิมพ์แล้วคุณเจอหัวข้อข่าวนะคะคุณก็อยากจะเข้ามาดูใช่ไหมคะแล้วก็เวลาที่คุณลองไลฟ์ใหม่เนี่ยตรงนี้นะคะมันเป็นการปรับสาธารณะคุณอาจจะปรับเป็นเฉพาะฉันก็คือไลฟ์แต่คุณเองดูส่วนตัวได้นะคะแล้วจะอยากจะเพิ่มแสงเห็นไหมคะตรงแฟลชเนาะรูปแฟลชเนี่ย นะคะก็จะเป็นตัวเพิ่มแสงนะคะถ้าคุณอยากกลับกล้องคุณก็กดกลับกล้องจะเอ๋จะโพสต์แบบรับข้อความนะคะเวลาที่เราโพสต์ลงไปเนี่ยมันจะมีคำว่า message เห็นไหมคะแล้วลูกค้าเห็นคำว่า message แล้วลูกค้าติ๊กข้อความติ๊กตรงข้อความไปเนี่ยมันจะเข้าไปหาแอดมินหรือหาห้องแชทในเพจของเราได้เลยนั่นหมายความว่าลูกค้าสามารถลิงก์เข้าไปคุยกับแม่ค้าได้เลยนั่นเองคำว่ารับข้อความนะคะเสร็จแล้วนะคะก็ให้เราไปเลือกถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เลือกรูปภาพเนี่ยเขาจะเอาหน้าปกเพจของเราขึ้นมาเพื่อให้เราทำการโพสต์อีกครั้งแต่นี้วันนี้โค้ชต่ายนะคะเลือกนะคะเป็นจัดโปรโมชั่น 11 เดือน 11 เนาะเป็นอาหารนะคะแซ่บนัวชัยภูมินั่นเองนะคะคือรวมรายการนะคะสินค้า 5 แพ็คจะส่งฟรีนะคะเราก็บอกเขาไปว่าอ่ะลดอีก 1 วันนะ 11 เดือน 11 นะคะ 11.11 ลดอีก 1 วันโปรนะคะ 5 แพ็คจะส่งฟรีนะคะเราให้เราใส่ แคปชั่นนะคะใส่ข้อความให้กับ ลูกค้าด้วยเขาจะได้เข้าใจนะว่าเราจัดโปรอะไรไม่ใช่เอาแค่รูปภาพแล้วก็โพสต์ออกไปนะคะจะส่งฟรีเสร็จแล้วนะคะให้เรากดตอนนี้คือไม่ต้องใส่ปุ่มข้อความคือไปดูนะที่จริงแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้โพสต์ข้อความเราโพสต์ปกติถ้าเราจะให้เขาใส่ข้อความเราก็ให้เขาใส่เพิ่มตรงนั้นได้มันจะเพิ่มได้2จุดนะคะหรือสินค้ามันจะเด้งเข้าไปหาแชทเพจเราเลยรีวิวแรกนะคะคือรีวิวที่ตัวเองใช้งาน โค้ชต่ายนะคะก็รีวิวออกมารีวิวนะคะใช้เครื่องสำอางนะคะมาทาให้เห็นมาใช้ให้ดูหน้ากับแต่งกับยังไม่แต่งเป็นยังไงใช้คอนซีลเลอร์ตัวนี้แล้วเป็นยังไงนะคะกินใช้อันนี้คือรีวิวจากตัวเองใช้เองอันนี้คือการสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า รีวิวจากลูกค้านะคะมีอะไรบ้างเนี่ยเราขายสินค้าอะไรใช่ไหมคะสิ่งแรกแหละชิ้นแรกถ้าเกิดว่าวันนี้ยังไม่มีลูกค้าซื้อคุณก็ต้องใช้ให้เขาเห็นใช่ไหมหรือนะคะคุณให้คนที่เรารักนะคะแม่ปวดเข่านะคะแล้วก็อยากจะหาอะไรให้แม่ใช้นะคะเราก็นำเข้าสมุนไพรจากจีนมานะคะก็มีทั้ง สมุนไพรล้างสารพิษนะคะคือมันเป็นเซตอะที่ทำให้คนแก่ใช้แล้วแบบ มันหายไม่ใช่แค่คนแก่อย่างเดียวนะโค้ชต่ายก็ใช้แล้วก็ดีนะคะดีคือมันดีอ่ะมันล้างสารพิษเสร็จแล้วนะคะเราก็ถ่ายรูปทำรีวิวนั่นเองหรือว่านะคะเราก็จะมีเทคนิคการขอ รีวิวจากลูกค้าเห็นไหมคะนี่รีวิวจากลูกค้าลูกค้าได้รับสินค้าแล้วนะคะถ่ายรีวิวมาให้เรานั่นเองนะคะเนี่ยคือพวกนี้คือรีวิวจากลูกค้าเราก็ต้องมีนะคะแต่ถ้าใครแบบว่า เป็นตัวแทนครอบครัวต่ายช็อปใช่ไหมคะครูต่ายก็จะให้แอดมินนะคะลงไว้ในกลุ่มมีรีวิวนะคะเพื่อเอาเราเอามาแบ่งปันกันนะคะเอามาแบ่งปันกันให้กับสมาชิกวิธีการโพสต์รีวิวไม่จำเป็นต้องคุณจะแบบไปโพสต์เวอร์วังอลังการอะไรมากมายนะคืออาจจะวันละ1โพสต์ก็พอแล้วนะคะสำหรับรีวิวไม่ต้องเยอะนะคะไม่ต้องเยอะนะคะ สลับกันนะวันนี้คุณอาจจะรีวิวคุณใช้เองนะคะวันพรุ่งนี้คุณอาจจะรีวิวลูกค้านะคะลูกค้าใช้นะคะวันถัดไปคุณก็จะรีวิวการขายดีของคุณไม่ใช่ว่าใน1วันเนี่ยคุณกระหน่ำลงแต่รีวิวแบบคือ ครูต่ายเห็นนะตัวแทนบางคนนะคะเขาเข้าใจแหละว่าเขาอยากจะขายได้อยากจะขายดีรีวิวที่แอดมินลงให้มีเท่าไหร่นะคะวันนั้นคุณก๊อปไปลงทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่นะกลยุทธ์คุณลงวันละรูปก็พอไม่ต้องไปลงเยอะนะคะคือเอางัดออกของดีงัดออกมาทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างนะคะอย่าโชว์จนหมดเข้าใจไหมคะอย่าโชว์จนหมดเนาะ นะค่อยๆเป็นค่อยๆไปทำสม่ำเสมอนะคะพอทำสม่ำเสมอลูกค้าเขาจะติดตามคุณเองเขาจะ get แล้วเขาก็จะรักคุณด้วยคือรีวิวขายดีที่คุณจะต้องมีนะคะไม่ว่าจะเป็นรีวิวการจัดส่งของนะคะหรือรีวิวการตอบแชทลูกค้านะคะหรือแม้แต่ว่าถ้าวันนี้คุณไม่ได้ไปส่งเองนะคะคุณมีการเรียกรถมารับนะคะคุณก็ถ่ายรูปกับ LINE MAN หรือว่าLalamove ที่เขามารับสินค้ากับคุณอย่างของครูต่ายเนี่ยก็จะถ่ายรูปเก็บไว้นะคะแล้วก็เอาไปลงให้กับทางทีมงานทางตัวแทนนะคะเขาได้ไปทำรีวิวของเขาไม่ได้ส่งสินค้าเองแล้วอยากจะมีรีวิวเป็นของตัวเองทำยังไงก็ไปใช้แอปตัดต่อนะคะก็เอารูปภาพจากเราเนี่ยมีการส่งกับรถอย่างเงี้ยค่ะเอารูปเราไปแปะแล้วก็ใช้แคปชั่นตัดต่อเป็น รูปสั่ง inbox อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นการสร้างนะคะสีสันให้กับหน้าร้านของเรานะคะเพื่อเพิ่มกระตุ้นการขายดีอย่าลืมว่าลูกค้านะคะเขาจะมีพฤติกรรมที่ชอบการซื้อสินค้ากับแม่ค้าที่ขายดีนั่นเองยิ่งคุณแบบขายดีแต่ว่า อีกหนึ่งนะคะก็คือมันจะเป็นดาบสองคมไม่ใช่แบบคุณก็จะเวอร์วังอลังการนะคะในการโพสต์ว่าคุณขายดีวันนี้ขายดีวันนี้ขายดีคือ ไปตาม step นะคะเอาแบบสมจริงสมจัง <laughs> ไม่ใช่แบบอยากจะขายดีแล้วก็โพสแต่ขายดีโพสแต่ขายดีนะคะต้องสลับกันด้วยต้องมีการอัปเดตสินค้าด้วยมี หลายๆอย่างองค์ประกอบควบคู่กันอย่างที่โค้ชต่ายสอนไปนะคะรีวิวให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้านะคะครูต่ายก็ออกมาทำซีรีส์รีวิวนะคะน่ะเห็นไหมอ่ะ อธิบายนะคะเกี่ยวกับ
ตัวนี้นะคะเป็นสมุนไพร ดีท็อก
สมุนไพรนะคะ
สารพิษดีท็อกตรงฝ่าเท้าใช้ก่อนนอนนะคะ
มันใช้ยังไงมันเป็นยังไงมันดีแบบไหนนะคะออกมาทำรีวิวนะคะแล้วก็ลงไปในช่องทางต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น
เวลาที่คุณจะนอนเนี่ยคือให้ติดไปเลยติดตรงฝ่าเท้าของเราสอง
TikTok นะคะ LINE หรือว่าเพจของเรานะคะก็สามารถลงไปได้นั่นเอง